วันนี้วันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ตัวที่เราจะมาคุยวันนี้ก็คือตัว ถูเหย่เตอ ถูเหย่เตอ เพราะเตอมี 3 ตัว วันคราวที่แล้วเราเรียนป๋ายเสาเตอ คราวนี้เรียนถูเหย่เตอ เรามาดูถูเหย่เตอ ตัวเตอตัวนี้ มันช่วยในการเชื่อมระหว่างตัวภาคขยายและกริยาหลัก เช่น他快乐地唱歌唱歌เนี่ยร้องเป็นกริยาหลัก ร้องอย่างมีความสุข ต่อมาข้อ 2他一脸严肃 ดอดดอ对我说 he said to me เป็นกริยาหลัก seriously แนวคำตอบก็คือถูเหย่เตอข้อ 1 นะครับ เมื่อใช้ถูเหย่เตอแล้ว ให้ดูกริยาหลักจะอยู่ข้างหลัง ตัวนี้เป็นภาคขยาย一脸严肃เหมือนกับตัวอย่างที่กล่าวมาก่อนหน้านี้